สวัสดีครับท่านผู้ชมเคยเจอปัญหาแบบนี้กันบ้างไหมครับผมเวลาที่เราใช้ฝอยขัดสแตนเลสแบบนี้นำมาล้างจานล้างถ้วยหรือขัดหม้อหรือขัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่เราซื้อมาใช้งานใหม่ๆก็ยังไม่มีปัญหาอะไร แต่พอเราใช้งานไปนานๆเนี่ยนะครับตัวฝอยขัดเนี่ยมันอาจจะมีการหักงอเป็นเส้นเล็กๆเนี่ยทีนี้บางทีเราใช้มือจับขัดถูเนี่ยมันก็อาจจะมีการตำเอามือของเรานะครับก็เจ็บอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็มีวิธีการที่จะช่วยให้เราเนี่ยใช้ฝอยขัดสเตนเลสแบบนี้ให้ง่ายขึ้นแล้วก็ ไม่ตำมืออีกต่อไปนะครับมาดูวิธีการกันครับผมผมจะเอาขวดน้ำอัดลมนะครับมาใบหนึ่งแล้วก็จะเอามาตัดเอาส่วนด้านบนของขวดนะครับ ต่อไปก็เอาฝอยขัดหม้อนะครับมาพอดีผมจะทำการเปลี่ยนอันใหม่ก็หาเชือกมาเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาสอดในช่องตรงกลางของฝอยขัดเลยแล้วก็เอาปลายเชือกเนี่ยให้เท่ากันนะครับ แล้วก็เอามา สอดเข้าในรูของปากขวด ดึงเชือกให้ตึงนะครับแล้วก็เอาฝาขวดเนี่ยปิดล็อก แล้วก็ผูกปลายเชือกนะครับเข้ากัน ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมต่อไปก็เอาไปใช้งานได้ เวลาที่เราใช้นะครับก็จับที่ตรงขวดพลาสติกตรงนี้เลยไม่ต้องจับที่ฝอยขัดแล้วนะครับก็จะจับขัดถูได้แบบง่ายๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าเศษฝอยขัดเนี่ยจะมาทิ่มตำมือต่อไป เวลาเราใช้เสร็จนะครับเราก็ทำการเก็บโดยการมาแขวนแบบนี้เลย ก็เจ๋งมากๆเลยนะครับผมก็ลองไปทำใช้งานดูกันได้นะครับ ก็มานำเสนอไว้เป็นไอเดีย DIY อีกแนวทางหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ